Miss Tiffany's Universe 2015 Beauty Real.
สวัสดีค่ะ หมายเลข1 ฮานา ณธฉัตร ชาญเชี่ยว อายุ 24 ปีค่ะ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตค่ะ รู้สึกว่าการที่เราเกิดมาเป็นลูกผู้ชายนะคะ คนแรกของครอบครัวเนี่ย นั่นก็หมายความว่าครอบครัวเนี่ย ตั้งความหวังกับเราค่ะ อยากให้เราเป็นผู้สืบทอดวงตระกูล พอเราโตขึ้นมาเนี่ย มันกลับกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ คือเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงเราไม่ใช่ผู้ชาย ฮานาก็เลยต้องการที่จะพิสูจน์ให้คุณพ่อคุณแม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเราต้องการที่จะเป็นผู้หญิงจริงนะเรา ไม่ใช่ว่าเราอยากเป็นสาวประเภท2อะไรอย่างเงี้ยแต่เราเลือกเกิดไม่ได้ อยากให้ทุกๆคนนะคะเข้าใจว่าสาวประเภท2เนี่ยก็คือผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน อยากให้มองจากข้างในมากกว่าแล้วสิ่งที่เขากระทำออกมาเนี่ยค่ะว่า ตัวเขาเนี่ยคือผู้หญิงจริงๆหรือไม่ เป็นคนดีแค่ไหนคือสิ่งสำคัญคือการเป็นคนดีมากกว่า ขอฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะนี่ก็เป็นเวทีแห่งความฝันของฮาน่าเหมือนกันแล้วก็เป็นครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวเชียร์ฮาน่าแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
Miss Tiffany's Universe 2015 Beauty Real.